สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูครับ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอผลการ test เมนบอร์ด ที บี สองห้าศูนย์ btc pro นะครับ นี่ครับสภาพอุปกรณ์ สล็อตแรมสองสล็อตนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองสล็อต นี่ครับไฟแลนติดปกตินะครับ นี่ครับ test ด้วยโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู ที่ใช้ test จะเป็น Intel Xeon จี สามเก้าสามศูนย์ นะครับ นี่ครับแรมจะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ สี่ กิกนะครับ
ที่อาชีวะ